เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ตัวละครเอกและตัวละครร้ายที่น่าสนใจ แน่นอนว่าหนึ่งในสไตล์การเขียนสุดคลาสสิกก็คือการสร้างให้ทั้งสองเป็นขั้วตรงข้ามกัน แต่ก็มีลักษณะบางส่วนที่คล้ายคลึงกัน สะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางอารมณ์ของทั้งคู่ เป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นบ่อยในการเขียนตัวเอกและตัวร้าย รวมถึงทำให้ความเชื่อและเป้าหมายของพวกเขามีความหนักแน่นและน่าเชื่อถือ และในวันนี้เราจะมาพูดถึง Giorno Giovanna และ Diavolo จากโจโจ้ภาค Golden Wind ตัวเอกและวายร้ายที่ต่างแสวงหาความแข็งแกร่งของธนูสแตน ซึ่งนำมาด้วยพลังและอำนาจ
IKUZO 赤狼！
ความสัมพันธ์ของ Giorno และ Diavolo เป็นความสัมพันธ์แบบขั้วตรงข้ามกัน พวกเขามีความคล้ายกันในบางจุด แต่หากร้ายซึ่งกันและกัน เราก็จะไม่ได้เห็นเขาทั้งสองเฉิดฉายอย่างเต็มที่ด้วยความสามารถของตน ทั้งสองมีภูมิหลังที่เจ็บปวดและมืดมน ต้องเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ตนเลือกเกิดไม่ได้ แต่ทั้งสองเลือกที่จะมีความเชื่อและเดินในเส้นทางที่ต่างกัน และเป็นเส้นทางที่สุดท้ายแล้วนั้นมาบรรจบกันอย่างงดงาม การที่ตัวละครแตกต่างแต่ก็เหมือนกัน ช่วยผลักดันให้ตัวละครหลักมีความน่าสนใจ ด้วยหลายมุมมองที่ต่างกัน และพอมาปะทะกันแล้ว ก็จะเกิด conflict ของตัวละครที่เข้มข้นและน่าติดตาม Giorno เนี่ยเราเห็นกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะเป็นคนเทาๆ ขโมยของและหลอกลวงเอาเงินคนอื่น แต่ทั้งหมดนี้ผมเชื่อว่ามาจากการหล่อหลอมของสังคมรอบตัว ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและอาชญากรรม ที่ทำให้ Giorno เชื่อว่าหากจะเอาตัวรอดได้ในสังคมนี้ ก็คงต้องเล่นวิธีสกปรกบ้างเช่นกัน Giorno ได้ช่วยชีวิตของชายคนหนึ่งไว้ตอนเขาเป็นเด็ก และชายคนนั้นเป็นคนที่ทำให้ Giorno ได้สัมผัสถึงความเชื่อใจที่มนุษย์มีให้แก่กัน เขายังได้แสดงให้ Giorno เห็นถึงศักดิ์ศรีและความเที่ยงตรงของมาเฟีย ซึ่งเป็นเหตุผลที่ Giorno อยากจะโตขึ้นเป็นมาเฟีย ชีวิต Giorno พัวพันกับความรุนแรงและอาชญากรรมมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากความหลังที่ไม่ดีกับพวกค้ายาเสพติด เขาเลยเกลียดและอยากที่จะกำจัดพวกมัน ลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความฝัน และมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง และยังเป็นคนดีที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเคารพผู้อื่น และไม่ยอมอยู่เฉยให้กับความผิดร้ายแรง เป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังของความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยน และสร้างสังคมใหม่ที่ปลอดภัยมากขึ้นสำหรับผู้คน แม้ว่าวิธีการอาจจะรุนแรง แต่หากจะให้สู้กับความชั่วร้ายแล้ว ให้อ่อนข้อก็คงไม่ได้ Giorno เป็นคนที่ฉลาดและมี skill critical thinking สูง เมื่อเจอกับปัญหาแม้กำลังเสียท่า เขาก็จะไม่โอดครวญแต่ประเมินสถานการณ์อย่างใจเย็น และเมื่อเจอหนทางก็จะพุ่งเข้าใส่ด้วยความมั่นใจ เขามีสไตล์การต่อสู้ที่เน้นการคิดวิเคราะห์สถานการณ์ หาทางแก้ไขและไม่ประมาท เช่นการหาจุดอ่อนของศัตรู หรือการหาจังหวะโจมตีที่ perfect และเขายังเรียนรู้ที่จะใช้ความผิดพลาดในอดีตเป็นบทเรียน เพื่อที่จะพัฒนาตนเองไปสู่ระดับที่แข็งแกร่งขึ้น Giorno เกิดขึ้นมาในครอบครัวที่แตกหัก อยู่กับคุณแม่ที่ไม่เคยสนใจ และพ่อแท้ๆก็ไม่เคยเห็นหน้า รู้แต่ว่าทุกคนตราหน้าเขาว่าเป็นคนเลวแบบโคตรๆ พอแม่แต่งงานใหม่ก็โดนพ่อบุญธรรมซ้อมตี ซึ่งเขาก็อดทนมาตลอดไม่เคยตอบโต้แม้แต่นิดเดียว จนพอโตขึ้นเขาถึงได้พบกับบูจาราตี้ที่เป็นเหมือนพ่อ ถึงอาจจะไม่ใช่พ่อผู้ให้กำเนิด แต่ว่าเป็นผู้ปกครองที่ให้คำชี้แนะและปกป้อง Giorno อย่างไม่เคยมีใครทำมาก่อน บูจาราตี้จะคอยควบคุมดูแลทุกคนในแก๊งอยู่เสมอ แต่ไม่เคยบังคับใครเวลาที่จะต้องตัดสินใจ เขาอยากให้ทุกคนมีชีวิตของตัวเอง สอนแบบผู้ใหญ่เข้าใจเด็ก เป็นคนที่มีคุณธรรมในจิตใจอย่างแท้จริง ที่เขาเข้าใจทุกคนและมีจิตใจดีขนาดนี้ ก็คงเพราะมีตัวอย่างที่ดีอย่างพ่อเขาด้วย และอีกอย่างที่น่าพูดถึงคือการที่บูจาราตี้และเจอโนมีความเกลียดชังต่อพวกค้ายาเสพติดเพราะประสบการณ์ส่วนตัวในอดีตที่เหมือนกัน Diavolo เจ้าพ่อมาเฟีย ผู้ที่เป็นบอสขององค์กรพาเชโอเน่ที่ตัวตนเป็นปริศนา เขาใช้พลัง Stand และอำนาจของเขาในการลบทุกสิ่งที่บ่งบอกถึงตัวตนของเขาในอดีต และไม่มีการอ่อนข้อต่อความเสี่ยงใดๆทั้งนั้น เขาเกิดในคุกจากแม่ผู้เป็นนักโทษ ซึ่งแม่ของเขาติดอยู่ในคุกมาเป็นเวลา สอง ปีแล้ว แถมคุกก็ยังเป็นคุกหญิงล้วนอีกด้วย ทั้งหมดนี้จึงทำให้การเกิดมาของเขามีความแปลกประหลาดอยู่ ผมมองว่าเขาเกิดมาพร้อมสองบุคลิกในตัวตั้งแต่เกิด สังเกตได้จากตอนที่เขากระพริบตา แล้วตาเปลี่ยนสี และคงจะเป็นเหตุผลที่แม่ของเขาท้องนานกว่าปกติอีกด้วย บาทหลวงคนหนึ่งรับเขาไปเลี้ยง และเขาก็ได้เติบโตขึ้นมาในโบสถ์ และแม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตโดยการเป็นดอปปิโอ สุดท้ายเขาก็หนีไม่พ้นอีกหนึ่งตัวตนข้างใน ที่คอยบอกให้เขาทำเรื่องชั่วร้าย เช่นการนำแม่เขาไปฝังทั้งเป็น Diavolo เชื่อว่าอดีตของเขาเป็นความอ่อนแอและความผิดพลาด ที่เขาจะต้องลบล้างให้สิ้นซาก และทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้มีใครได้รู้ถึงมัน เพื่อที่จะเติบโตต่อไปเป็นผู้ที่มีอำนาจสุดแข็งแกร่ง ด้วยเหตุผลนี้เขาจึงต้องการที่จะกำจัดทริชลูกสาวของเขาทิ้งอย่างไม่ไยดี เพื่อตัดความสัมพันธ์ของเขากับทุกคนจากชีวิตของเขาในอดีต รวมถึงปิดกั้นไม่ให้ใครรู้ถึงตัวตนในปัจจุบันอีกด้วย Diavolo บริหารองค์กรจากเงามืด แม้แต่กับลูกน้องของเขาเอง เขาก็ยังไม่เชื่อใจ และใช้วิธีการโหดเหี้ยมในการลงโทษคนที่พยายามเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเขา เขาเป็นคนที่โหดร้ายและไร้ความเห็นอกเห็นใจในมนุษย์ด้วยกัน นอกจากนั้นยังเป็นคนที่โอ้อวดและหลงอำนาจอีกด้วย ส่วนในการต่อสู้ก็ชอบประมาทและดูถูกศัตรู คิดว่าพลังการควบคุมเวลาของตัวเองนั้น จะไม่มีใครสามารถสู้ได้ ทำให้โดนบูชาราตี้ สองร้อย ไอ คิว จุกไปได้ในที่สุด Stand King Crimson ของ Diavolo พูดง่ายๆก็คือการลบเหตุเพื่อให้เกิดผล สามารถลบเวลาออกไปได้ถึง สิบ วินาที ที่ในระหว่างนั้นจะมีเขาที่รับรู้และเคลื่อนไหวได้เพียงคนเดียว และสุดท้ายแล้วทิ้งไว้เพียงผลของการกระทำที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงเวลานั้นที่เขาควบคุม เป็นพลังที่เหมาะกับนิสัยและสไตล์การต่อสู้ของ Diavolo ซึ่งก็คือการลอบเร้นและ one shot ศัตรูแบบที่ยังไม่ทันรู้เลยว่าจะโดน สู้แบบลอบกัดและไร้ศักดิ์ศรี ไม่สนอะไรใครทั้งนั้น คือเป็นตัวแทนของความเห็นแก่ผลประโยชน์และอำนาจของมนุษย์ส่วน Stand ของเจอโนตอนเป็น Requiem นั้นสามารถย้อนทุกอย่างกลับไปเป็นศูนย์ หรือก็คือการลบผลเหลือไว้เพียงแค่เหตุ เสมือนการกด Ctrl Z เวลาเราพิมพ์ผิด แสดงถึงความเป็นขั้วตรงข้ามของพลัง ระหว่าง Gold Experience Requiem และ King Crimson หาก King Crimson จะถือผลลัพธ์เป็นสิ่งสุดยอดที่สำคัญที่สุด Gold Experience Requiem ก็จะคอยป้องกันไม่ให้ Diavolo ได้มีวันไปถึงผลลัพธ์ ต้องตายซ้ำตายซ้อนติดอยู่ในภวังค์ที่ถูกสร้างขึ้นโดย Requiem ไปตลอดกาล ในช่วงท้ายของเรื่องเราจะเห็นว่าทั้งสองมีเป้าหมายเดียวกัน ซึ่งก็คือการแย่งชิงลูกศร Stand เพราะทั้งคู่เชื่อว่าลูกศรจะนำมาซึ่งพลัง และพลังก็จะนำมาซึ่งอำนาจ แต่ว่าทั้งสองจะใช้อำนาจไปทางไหนนั้น ขึ้นอยู่กับจิตใจของพวกเขาเอง ซึ่งในตอนท้ายสุดเราได้เห็นเจอร์โนขึ้นเป็นบอสของพาเชโอเน่และด้วยหัวใจทองคำผมเชื่อว่าเขาจะใช้อำนาจควบคุมความสงบของบ้านเมืองไปในทางที่ถูกต้องครับ ทั้งสองเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของประโยคที่ว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ การที่เราเกิดในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นใจ หรือเกิดเป็นลูกของคนเลว ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องโตขึ้นเป็นคนเลวเช่นกัน ทั้งหมดนั้นมันขึ้นอยู่กับใจของตัวเราเอง และสิ่งที่เราเลือกที่จะเป็น ถ้าให้พูดถึงบุคลิกทั้งสองของบอส คงเปรียบได้เสมือนตัวตนของมนุษย์ที่ถูกความชั่วครอบงำ ในตัวตนของบอสมีทั้งความอ่อนโยนและความชั่วร้ายรวมเข้าด้วยกัน แต่ว่าความชั่วร้ายนั้นแข็งแกร่งกว่ามาก ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติว่ามนุษย์ที่อ่อนแอมักจะตกเป็นเหยื่อของกิเลสแห่งความเลว โดยดอปปิโอมีบุคลิกที่อ่อนแอกว่าเดียวโลอยู่มาก ดอปปิโอเลยเป็นได้แค่ข้ารับใช้ของเดียวโล แม้ว่าเดียวโลจะมองว่าอดีตของเขาเป็นความผิดพลาดและความอ่อนแอ และอยากจะลบมันออกไปแค่ไหนก็ลบไม่ได้ เพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์แล้ว อดีตเป็นสิ่งที่หล่อหลอมเป็นตัวเราในปัจจุบัน และจะเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเสมอไป ในเรื่องโจโจ้เราจะได้เห็นประเด็นของ fate หรือโชคชะตาอยู่ในหลาย ๆ ภาค อย่างเช่นการที่ผู้ใช้ Stand จะมีโชคชะตาให้มาเจอกัน หรือการทำนายชะตาชีวิตของโจทาโร่จาก Stand Touch ในภาค Stardust Crusaders Diavolo ต้องการที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นบทลงโทษจากการกระทำของเขาโดนความสามารถ Stand ของ Gold Experience Requiem ทำให้ต้องเจอกับโชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไม่จบไม่สิ้น เป็นการลงโทษสำหรับผู้ที่พยายามโกงและฝืนโชคชะตาของตนเอง อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจที่ผมอยากจะพูดถึงคือความหมายในภาษาอิตาลีที่แฝงอยู่ในชื่อของตัวละคร Giorno แปลว่าแสงยามเช้า เปรียบเสมือนลำแสงสีทองแห่งความชอบธรรมสาดส่องอย่างงดงาม Doppio แปลว่าสองเท่า สื่อถึงสองบุคลิกที่อยู่ข้างในตัวบอส Diavolo แปลว่าปีศาจ สื่อถึงความชั่วร้ายของอีกตัวตนข้างใน เป็นปีศาจที่ควบคุมจิตใจคน และแถมให้อีกคนหนึ่งบูจาราตี้แปลว่าแม่ผู้อ่อนโยน ถือว่าตัวแม่สุดๆครับคนนี้ไม่แผ่วเลย โจโจ้ภาค Golden Wind เป็นอีกหนึ่งภาคที่ผมชอบมากๆ เป็นภาคที่มีเอกลักษณ์และมีตัวตนชัดเจนเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของโจโจ้ที่เรารู้จักกันดี ตอนที่ผมดูครั้งแรกนี่ถึงกับแบบว้าวเออมันแปลกใหม่ดีแฮะ มีตัวละครเอกที่น่าสนใจ และตัวร้ายที่น่าลึกลับน่าค้นหา อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆเลยคือดีไซน์ Stand แต่ละคนที่โคตรเจ๋ง งานละเอียดมากไปจนถึงการดีไซน์เสียงที่ฟังและฟินหูสุดๆ สตูดิโอนี้งานเขาดีจริง ผมรอดูอนิเมะภาคต่อๆไปเลยครับหวังว่าจะทำ Steel Ball Run ออกมาได้อย่างยิ่งใหญ่และสมศักดิ์ศรีสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องที่อยากจะนำเสนอเพียงเท่านี้ หากใครชอบก็กดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ